พระครูถาวรกิจจารักษ์ ดร.เจ้าคณะอำเภอสูงเนินพาภิกษุสงฆ์อุบาสกอุบาสิการ่วมปฏิบัติธรรม เมืองเสมาสถานที่ท่านเกิดนะครับใต้ต้นแจง เมืองเสมาชั้นนอกนะครับท่านมาปฏิบัติธรรมมีพี่ชายมาด้วยนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับเวลา 6 นาฬิกาบิณฑบาตที่ บ้านโป่งตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านที่จะเดินทางมาร่วมทำบุญหรือว่าสวดมนต์เย็นประมาณ 17:30 น.เดินทางมาจากสูงเนินนะครับถึงเมืองเสมา สถานที่ปฏิบัติธรรมจะอยู่ด้านขวานะครับจะมีธงปักนะครับ ก็เลี้ยวตามธงที่ปักไปเลยนะครับก็เป็นสถานที่ พระเดชพระคุณท่านพระครูถาวรกิจจารักษ์ท่านมาปฏิบัติธรรม ประจำทุกปีนะครับเดือนธันวาคมของทุกปีที่นี่นะครับ เมืองเสมาหรือว่าเมืองเสมาชั้นนอกนะครับ ก็เป็นไร่นะครับที่พ่อแม่ของท่านก็พามาทำไร่ไถนา และท่านก็เกิดที่นี่นะครับทุกปีนะครับท่านมาปฏิบัติธรรมก็มี ภิกษุสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา ร่วมปฏิบัติธรรมทุกปีนะครับวันนี้ก็ มาเยี่ยมมากราบนะครับพระเดชพระคุณท่านพระครูถาวรกิจจารักษ์ ดร.เจ้าคณะอำเภอสูงเนิน นี้ก็มี พระครูโสภิตยานประยุทธ์เจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดวัดป่าสูงเนิน พระครูอัครธรรมชัยเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเจ้าวัดวัดหนองไม้ตาย หลวงพี่มิ่งนะครับวัดป่าสูงเนินนะครับอาจารย์ต้นวัดบ้านโบสถ์นะครับก็มาร่วม ปฏิบัติธรรมนะครับก็เจอพี่ชายของหลวงปู่ครับ นะครับ
สิงโต
สิงโต
คนโตเนาะสิงโต
สิงโต
นามสกุลเดิมเนตรสูงเนินเนาะ
สูงเนิน
เป็นไงมีน้องชายเป็นเจ้าคณะอำเภอหลวงปู่เนี่ย ดีใจบ่
ดีใจเลย
<laughs> ดีใจเลย แต่กันหลวงปู่บวชแต่เณรเลยไหมครับ
โอ้ยแต่น้อยๆเลย
บวชแต่น้อยเลย
ว่า ยาก็เลยบวชเลย
บวชแต่อยู่น้อยเลย
ไป
บวชนาไฟเนาะ อยู่ไหนก็ไปยามตลอด บวชอยู่นี่แล้วก็ไปอยู่มะเกลือใช่ไหม
ที่บ้านเรา3 ปี
ไปอยู่มะเกลือเก่าตลอด
พอข้าม3 ปีก็ไปพูดนั่นเลย3 ปีแล้วยังไงไปอยู่ นอกใจ
04อยู่กับหลวงลุง
ตรงนี้เป็น
ป่าเป็นสวน
สวนพ่อแม่พามาทำนานะ
ทำไร่
ทำได้
ทำไร่ทำไร่อยู่นี่ แล้วมีกระท่อมตรงต้นแจงนี่เนาะ หลวงปู่เกิดนี่เลย อ๋อแต่ก่อนมีหมอตำแยไหมหลวงปู่
บ่มีแล้ว
เกิดเองเลยโอ้คนแต่ก่อนเก่งเนาะ
ก็มีหมอตำแยแล้วแต่ก่อนมี หมอตำแยอยู่เข้าบ้านแล้ว
ชาวบ้าน
หมอชาวบ้าน อันนี้เป็นสถานที่เกิดหลวงปู่
ของชาวบ้าน
นี่พระนี่พามาสอนก็เลยมาออกนี่
อ๋อแต่เรามีกระท่อมพักอยู่นี่ไหม
นี่
มี
มีกระท่อมหัวไร่ปลายนาเนาะ
เอา อะไรไปนะ
แต่ก่อนทำไร่คุดมีของโบราณมีอะไรไหมไม่มีเนาะ ฝั่งนี้มีไหม
ไม่เคยเห็นหรอก
ไม่มีเนาะฝั่งนี้เนาะ
โบสถ์อยู่ทางไหนเนี่ยโบสถ์
มีแต่อยู่เมืองเสมาเนาะมีโบสถ์ด้วยเนี่ย
มี
โอ้หลายหลังเลยเนี่ย
เขาว่า ข้างนอกเขาเรียกเมืองใน เมืองในเมืองกลางเมืองนอกของมัน
อ๋อนี่เมืองนอก
มีโบสถ์ด้วยเข้าไปใน
อ๋อมีโบสถ์ด้วย
สามหลังสี่หลัง
นะโอ้ทำไมแต่ก่อนมีโบสถ์ด้วย
เขาไปนี่หน่อยเดียวเห็นแค่โบสถ์
ครับ
สอนผมทำเนี่ย ทำเป็นแค่โบสถ์นี่
ไม่อาจนับมาคำนวณ เป็นศิษย์พระกรรมฐาน สุดลำบากเหลือประมาณกลืนกล้ำ ไปเพื่อจะหลุดพ้นค้นหาพระธรรม ป่าเขาเงื้อมธรรม คือฉากหลังกำลังใจ